สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่องนุ่นสตาร์ Channel นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสบู่ Cuffy Soap and Scrub นะคะทุกคนนี่เลย เป็นสบู่นะคะเจ้าแรก ใน ไอ จี ที่ทำเป็นแคปซูลแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวดังใน ไอ จี เลยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นทั้งสบู่และก็เป็นสครับไปในตัวทุกคนเออ แล้วก็สามารถช่วยระเบิดขี้ไคลผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกได้นะคะทุกคน นี่ ดูเลย ซึ่งที่สำคัญนะคะคือเขาเป็นสบู่สครับออร์แกนิกนะคะทุกคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยเท่าที่อ่านนี่ใช้ได้ทั้งหน้าและผิวกายเลยนะคะทุกคนเออ นี่ดูรอบๆนะ รอบๆแพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราเชื่อว่าทุกคนจะต้องเคยใช้ตัวนี้แล้วนะคะทุกคนเราเพิ่งเอามารีวิวเออนั่นแหละ ก็เห็นว่าแบบแพ็กเกจเขาน่ารักนะคะก็เอามารีวิวเนาะ สวยไหม เขาเป็นสีชมพูแบบ เหมือนแบบไม่ใช่ชมพูมันเป็นแบบม่วงอ่อนๆแล้วก็ออกแดงไอ้ขาวๆนิดนึงอ่ะแบบข้างล่างอ่ะ คือแบบแพ็กเกจน่ารักมาก ดูดิ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูนะคะว่าเขาจะใช้ดีหรือเปล่านะคะซึ่งเราจะใช้ไปเจ็ดวัน นั่นเองนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้ข้างเดียวนะคะซึ่งเป็นข้างขวานะคะเราจะสขัดข้างเดียวนะคะเราจะขัดเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะทุกคนแล้วเรามาดูกันนะคะว่ามันจะมีความแตกต่างระหว่างสองข้างนี้หรือเปล่านะคะราคาน้องประมาณแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะทุกคนราคานักเรียนมากใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไป ดูเนื้อสบู่ก่อนเลยขั้นแรก นี่เขามีรอยประให้ฉีกตรงนี้ด้วยสองข้างเลยทุกคนแพ็กเกจดีมาก นี่นะคะแกะแกะแกะ เขาทำแพ็กเกจมาดีนะคะแต่เรา แกะแบบอือหือ แกะของเขาสเละเชียวไม่มีกรรไกรด้วยเหรอเนี่ยอ่ะนี่ทุกคนก็มีกรรไกรอยู่นะ เดี๋ยวตัดหนึ่ง นี่เขาก็ตัดแบบนี้เลยตัดตามรอยปะนะ นี่ แกะดูสวยหน่อยสินุ่นโอ้ นี่ซึ่งเราแกะออกมาก็จะ วิทุกคนดูเนื้อสครับดิเดี๋ยวขอดมกลิ่นนะ อืมทุกคน หอมมากทุกคน แบบ แบบทุกคนเดี๋ยวเราจะบรรยากาศแบบ feel ให้ดูนะ คือแบบ feel เหมือนขนมอะไรบางอย่างอะทุกคน แต่แบบ ดมไป feel เหมือนแบบอยู่ในคาเฟ่นิดๆนะทุกคนมา เดี๋ยวมาดูเนื้อกันก่อนเลย เราเชื่อว่าทุกคนอะเคยใช้แล้วแหละ นี่ทุกคน ดูดิ โอ้โห น่ารักมาก ข้างในก็ไม่มีแล้วนะคะโบเบเบเบโบเบโบเบเลย ทุกคนเป็นไรไม่รู้ช่วงนี้ชอบพูดติดอ่างไม่ไหวเลย นี่นะคะ อุ้ยสวยมากนะคะ ปุ๊กปิ๊กน่ารักมากเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย ประมาณนี้เลย ก็จะมีเกล็ดเกล็ดกาแฟนะคะทุกคน ซึ่งเกล็ดกาแฟตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวสครับผิวให้เราไปในตัวนะคะทุกคน ตรงนี้เขียนว่าคัฟฟี่ด้วยน่ารักมากเลย มีรูปหัวใจด้วยนะคะ นี่ให้ดูรอบๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาใส่ใส่ซองไว้ก่อน เดี๋ยวเรานะคะ จะไปลองใช้ให้ดูกันเลยนะคะ ข้างล่างนะคะ ไป เอ้ยหรือว่าใช้ข้างบนให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราขอไปเอากระมังใส่น้ำมาแป๊บนึงนะคะ รอเราแป๊บนึงอยู่ตรงนี้แหละทุกคน รออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมา ไม่อยากให้ทุกคนเห็นห้องรกๆของเราเลย เดี๋ยวมานะ อย่าเพิ่งไป มาแล้วค่ะทุกคนจ้ะ มาแล้วค่ะทุกคน ซึ่งเราไปเอากระมังหลังบ้านมาค่ะ นี่ ไปจี้กับของแม่มาด้วย เดี๋ยวเราเอา เก้าอี้ เก้าอี้นะจ๊ะเพื่อให้ทุกคนเห็นชัดๆเลยนะคะ โอ้แล้วจะเอาเก้าอี้มาทำไมอ่ะทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนไปกล้องหลังก่อน มาแล้วค่ะทุกคน ทุกคนดูดิ เหมือนคนแบบ กำลังจะล้างผักอะทุกคน เอาละค่ะวันนี้จะมารีวิวการล้าง ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะก็แปะแกะกัวสครับออกมาเลย ดูดิ ว้าว ว้าว นี่นะคะ ก็ สมุนน้ำเลยให้แขนเราเปียกๆเลย โอเค เราบอกว่าจะใช้ข้างขวานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ล้างข้างขวาเลย ดูดิทุกคน อื้อหือ แพ็กเกจแบบน่ารักมากนะ แล้วก็แบบ เราถูสบู่ไปคือแบบ มันมีกลิ่นแบบคาเฟ่คอฟฟี่อ่อนๆนะคะทุกคน เออ นี่ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเช็ด แขนด้วยนี่ไง นี่นะ เช็ดแขนข้างอันนี้คือข้างที่เราขัดเมื่อกี้นะคะ อ่ะเช็ดจ้า โอ้โห ดูผิว ไปเช็ดฝั่งนี้ด้วย โอเค เราจะมาลองเทียบกันเลยนะคะเดี๋ยวทุกคนมาดูนะคะว่าแขนเราข้างนี้จะขาวกว่าข้างนี้หรือเปล่านะคะทุกคนยังไม่ให้ดูนะ เขาเคลมบอกว่าครั้งแรกที่ขัดเลยนะคะทุกคนผิวจะใสครั้งแรกที่ขัด อืมให้ดูก่อน เฮ้ยทุกคนเอาดี เอาดี ดูในกล้องดีเอาดี ดูดูอันนี้ข้างที่ขัดนะอันนี้ข้างที่ไม่ได้ขัดรู้สึกว่ามันแบบ กระจ่างขึ้นอ่ะเอาจริง แบบดูดิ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  ข้างนี้ดูกระจ่างขึ้นมากเลยถ้าสลับข้างกันล่ะ รู้สึกว่ามันกระจ่างขึ้นนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวันที่หนึ่งของพรุ่งนี้เลยไป เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะมาสรุปสบู่ Cuffy Soap and Scrub ตัวนี้นะคะหลังจากที่เราใช้ไปประมาณเจ็ดวันได้เลยนะคะทุกคนนี่เลย อันนี้ก็เหลือแค่ซองนะคะ ตัวสบู่อยู่ข้างล่างนะคะทุกคนเดี๋ยวเรา มาเทียบกันเลยนะคะทุกคนนี่ นี่ อ่ะอ่ะอ่ะทุกคน อันนี้คือข้างที่ขัดนะคะทุกคนดู และนี่คือข้างที่ไม่ได้ขัด โอ๊ย ดูแสงดิ อันนี้คือข้างที่ขัด นี่ข้างที่ไม่ได้ขัดนะคะทุกคน เป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ เราขัดทั้งเช้าและเย็นนะคะ แต่เราจะอัดแค่ตอนเช้านะคะ เพราะว่าตอนเย็นคือแบบไม่สะดวกจริงๆนะคะนี่ นี่นะคะนี่ เห็นไหมทุกคน เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ไม่รู้นะคะ แต่สำหรับเรานี่ มันไม่ค่อยที่จะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ก็สบู่เขาน่าจะใช้ไปประมาณนานๆนะทุกคนต้องใช้ระยะยาวนะคะ ถึงจะใช้ดีเนาะ แต่ก็ไม่รู้อะแต่มันก็มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือว่าช่วยผลัดเซลล์ผิวค่ะ คือดีช่วยผลัดเซลล์ผิวดีมากนะคะทุกคนนี่เลย ข้างที่ขัดไม่ได้ขัดนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะถือไปด้วย ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดีนะคะทุกคน คือแบบตอนแรกใช่ไหมเราถูไปแล้วคือเราก็ขัดขัดไปตามปกตินะ พอล้างออกนะคะ คือแบบเหมือนแบบขี้ไคลมันหลุดนะคะทุกคน ใช่ ในช่วงแรกๆนะคะทุกคนนี่ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับการรีวิวของเรานะคะทุกคน นี่เลย ใครอยากหาไปลองใช้ก็ไปลองใช้ได้เลยนะคะทุกคนราคานักเรียนมาก แถมขี้ไคลหลุดจริงด้วยนะ อืม กลิ่นก็หอมด้วย ไปเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เราไม่มี before after ให้ดูนะคะ ขอโทษด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายไว้